สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล สวัสดีเพื่อนฝั่ง สปป.ลาวนะครับเนาะ ลุงศักดิ์ก็อยู่เขตโพนพิสัยนะครับ จุดชมบั้งไฟพญานาค ลุงศักดิ์สิพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงนะครับเนาะ โอ้ มาด้านนี้ก็มาพ้อ <laughs> พี่น้องเฮาฝั่งมาจาก สปป.ลาวนะครับ โอ้ ฮ้อนครับ
ฮ้อน ขันเฮาบ่นี่ ขันเฮาบ่เออ
<laughs>
ขัน ครับ ขันยายมุก
เมื่อยบ่ครับ <laughs> เพิ่นมาแต่ฝั่งพุ้นเนาะ มาแต่ฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องเฮามาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวอำเภอโพนพิสัยนะครับ เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงจักคราวนะครับเนาะ ครับผม อันนี้ก็คือน้ำโขงนะครับเนาะ อันนี้น้ำโขง น้ำโขง โอ้ เห็นบ่ เพื่อนบ้านเฮา บ่าวโต้ง บ่าวคำก็อยู่พุ้นล่ะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงศักดิ์สิข้ามไปหาเด้อ ตอนนี้เรือบ่มีก็เลยบ่ได้ไป สิข้ามไปหม่องวัดไทยนี่นะ วัดไทย มาข้ามนี่ไปเนาะ นั่งเรือหางยาวข้ามไปนะครับนะ เดี๋ยวสิไปเล่นนำบ่าวโต้ง บ่าวคำ ไปกินหมดแล้ว ข้าวต้ม ขนม ข้าวปุ้น ข้าวพุ้นล่ะเนาะ เอา กันหันมาทางพี้พี่น้องเนาะ เอาขึ้นไปทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำโขง โอ้ มันบังป่า แล้วพุ้นก็สิเป็น เดี๋ยวลงไปนี่จะเข้าครับผม เอา เดี๋ยวลงมาแพแล้วพี่น้อง บัดเบิ่งน้ำไหลเนาะ น้ำโขงไหลแฮงก็ดีพี่น้อง น้ำโขงไหลครับผม อยู่แพหน่อยเนาะ โอ้โห พี่น้อง ขึ้นไปทางพุ้น ขึ้นไปพุ้นก็สิเป็นจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ เป็นจังหวัดหนองคาย แล้วก็ข้ามไปเวียงจันทน์นะครับ ข้ามไปทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับเนาะ น้ำมันก็สิไหลแฮงเติบนะครับ ปานน้ำเจ้าพระยานั่นเนาะ น้ำไหลแฮงอยู่เด้พี่น้องเนาะ โอ้ วินพี่น้อง <laughs> วิน นี่ก็คือเรือนะครับ เรือรับส่ง เรือคุณตาเพิ่นไปรับส่งเนาะ รับส่ง บรรยากาศพู้นลงไปพู้นเนาะ ลงไป ไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ ลงไปเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬ ลงยาวไปยาวไปเนาะ โอ้ รู้สึกว่าสิตาลายแล้วพี่น้องเนาะ น้ำไหลแฮง <laughs> เอา กลับ กลับ พี่น้องกลับก่อน ไว้ หันมาทางนี้พี่น้องบัด นี่ก็ปู่พญานาคเฮานะครับเนาะ แล้วก็หันมาด้านนี้พี่น้อง นี่ปู่องค์ใหญ่เฮา ไปพี่น้องขึ้นไปบัดนี้เฮา ไปพี่น้องเข้าถ้ำกันบัดนี้ ครับ เข้าถ้ำกันครับ เข้าถ้ำกันรอบอีกรอบนะครับ เข้าถ้ำอีกพี่น้อง เข้าถ้ำอีก เข้าถ้ำเย็นๆ กัน เข้าถ้ำเย็นๆ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เข้าถ้ำนะครับเด้อ ขออนุญาตปู่อีกคือเก่าครับเนาะ ขออนุญาตปู่เด้อ ปู่เด้อ ขออนุญาตหลายๆ หลานเขามาชมความงามนะครับเนาะ เขามาชมความงามปู่ครับ ถ้ำพญานาคนะครับผม อยู่อำเภอโพนพิสัยนะครับ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปู่พญานาคนะครับผม อันนี้ก็คือแก้วพญานาคนะครับ มาชมความงามนะครับเนาะ ชมความงามของถ้ำพญานาคนะครับ อันนี้ก็สิเข้า <coughs> แดนสมบัตินะครับ จะสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าแดนสมบัติของปู่พญานาคนะครับเนาะ ถ้าพูดผิดเว้าผิดเนี่ยก็ขอโทษขอประทานอภัยนะครับเนาะ ปู่เด้อ หลานขอโทษถ้าหลานพูดผิดนะครับ แล้วขอชมความงามนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ เผยแพร่นะครับ เผยแพร่ เผยแผ่ อันนี้ก็ลูกแก้วนะครับเนาะ แก้ว นี่ก็เข้าสู่เมืองสมบัติของหลวงปู่นะครับ ปู่พญานาคครับผม สมบัติเจ้าแหวนเงินทองครับ อยากให้พี่น้องมาชมนะครับเนาะ อันนี้ก็เงินฟังพี่น้องเขาฟัง ลูกหลานขอโทษเด้อปู่ ลูกหลานขออนุญาตนะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายนะครับผม ขอชมความงามครับผม ลูกหลานขออนุญาตเด้อปู่เด้อ มีหลายปู่ครับผมเนี่ย ปู่หลายปู่ พระอาจารย์หลายพระอาจารย์นะครับ ขอชมความงามครับผม นี่คือถ้ำพญานาคนะครับเนาะ โอ้ เป็นถ้ำไปพุ่นนะ หลานก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะ ล่วงหน้าไปก่อนไปถ่ายอยู่รถแล้ว แล้วก็มาขอทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้คือ สมบัติของปู่พญานาคนะครับเนาะ มาชมความงามนำกันนะครับ ลุงศักดิ์ก็ขอถ่ายรูปนำปู่นะครับเนาะ ขอถ่ายรูปนำปู่ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกหลานขออนุญาต ถ่ายรูปนะครับผม หนวดเคราก็บ่ได้แถนะครับเนาะ <laughs> มันยากหลาย นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาลูกหลานมาเที่ยว ก็เลยได้อนุญาตขอปู่มาถ่ายรูปนะครับเนาะ เพิ่นว่าถอดหมวกแล้วซั่น นะครับ เราขออนุญาตถอดหมวกนะครับเนาะ นะครับ โอ้ ฮ้อนไหมครับผม ทางนอกเนาะ เป็นตลาด ขอชมสมบัตินำปู่นะครับเนาะ สมบัติงามๆ ครับผม สมบัติครับผม อ้อมข้างมีแต่สมบัตินะครับ อ้อมข้างลุงศักดิ์มีแต่สมบัตินะครับผม ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิป ลงอยู่นี่นะครับเนาะ ขอจบคลิปนำของสมบัติปู่เลยนะครับเนาะ สมบัติหลายนะครับ มาลูกหลานขอชื่นชมนะครับ มาชื่นชม ชมสมบัตินำครับ ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจโดยดีตลอดมานะครับเนาะ ลูกหลานก็จบเพียงเท่านี้ ปู่เด้อ ขอพร ลูกหลานก็ขอให้ปู่ปกปักรักษาคุ้มครอง ครอบครัวของลูกหลานและก็เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ เพื่อนๆ FC ของลุงศักดิ์ทุกคน ทุกคนขอให้ อยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีชัย ให้ มีสมบัติ หลายๆ นะครับเนาะ คือปู่นะครับ ขอพรจากปู่ นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ จบนำปู่นี่แหละ ของสมบัติหลายๆ นะครับเนาะ ลุงศักดิ์ก็สิขอกลับแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวใส่หมวกจักหน่อยกันนะ ไป พี่น้องกลับบัด